รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด ปุ๊บ ปุ๊บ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 มาได้เวลาแล้ว
ครับผม
ร่าเริงกันมากเลยเช้าวันนี้นะคะเราจะต้องเป็นเวลาที่เอาหาเสบียงกัน
แน่นอนครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเจอกับเราลิ้นติดโปรโกติดดาวโอ้ยรับรองเลยว่าเราจะสรรหาของอร่อยโดยเฉพาะช่วงวันหยุดอย่างนี้นะคะ
ครับผม โกติดดาว ครับผม
ย่านนี้เหมาะมากย่านรังสิต
นี่ย่านรังสิตต้องบอกว่าผมแอบเป็นเจ้าถิ่นนิดๆครับแม่เพราะว่าผมเรียนแถวนี้แต่ว่า
อ๋อเหรอ
เลยไปนิดนึงแต่ว่าก็พอแบบว่ามีเพื่อนแถวนี้อยู่ครับเพราะฉะนั้นไว้ใจผมได้ที่นี่รังสิตย่านผมครับผม
ไว้ใจแล้วจะพาไปไหนล่ะ
ครับผมไปไกลมากครับผม
ไหนล่ะลูก
ตรงนี้ครับแม่
ไหนอะ
นี่ฮะร้านขมิ้นกับปูครับ
ตกนอนหนูเปล่าเนี่ย
ไม่ตกครับแม่ถูกแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
ปูครับปูปูที่มีกล้ามครับ
เดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คกับเขาข้างในขมิ้นกับปูมีแต่ขมิ้นกับปูน
เอาเลยไหมครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ค่ะ
ับ
บ
เมื่อกี้เดินเข้ามาในร้านสงสัยนะเจอน้องน้องโง่เฮงเจ้าของร้านแน่เลย
ครับ ครับใช่ครับ
ร้านนะทำไมถึงชื่อขมิ้นกับปูไม่ใช่ขมิ้นกับปูนเหรอคะ
ก็คือเป็นชื่ออาหารของที่ร้านนะครับก็คือเป็นเนี่ยครับหลนปูม้าทานคู่กับขมิ้นขาว
ครับ
คือเมนูเด็ดของร้านนี้
ใช่ครับ
ร้านนี้มีมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วครับ
โอ
อื้ ม
มีคนเล่าให้ฟังบอกร้านนี้เนี่ยตกเย็นนะโอ้โหคนแน่นเลยนอกจากจะมีเนี่ยนะเป็นอาหารเมนูเด็ดๆแล้วลักษณะอาหารเนี่ยหน้าตาเนี่ยลุกเหมือนอาหารอิตาเลียนแต่เป็นแบบไทยๆ
ใช่ก็คือเราจะจัดจานออกมาก็คือมีการเอ่อจัดจานเป็นฟิวชั่นออกมาในแต่ละเมนูครับ
ตัวนี้นี่ หมายถึงเวลาเสิร์ฟที่หนึ่งมาใหญ่เยอะอย่างนี้เลยเหรอฮะ
มาเอ่อปูเป็นปูม้าทั้งตัวครับ
โอ้โห
น่าทานมาก
น่าทานจริงๆแต่ว่าต้องมากัน คือให้อู้อู้อักอักเลยอ่ะให้เยอะมากคุณผู้ชมความพิเศษของหลนปูที่เนี่ยนอกจากจะเห็นแล้วนะการจัดหน้าตาเนี่ยน้องโบ๊ทบอกว่า
ๆครับ
หน้าตาดีมาก
หน้าตาดีมากน่าทานมากๆแต่ถ้าบอกว่าไม่ได้มีแค่หล่นปูเท่านั้นมีหล่น
อืม
ใช่ครับ
อื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ก็ที่ร้านจะมีหลนเต้าเจี้ยวหลนปูม้าหลนปูเค็มแล้วก็มีหลนแฮมครับ
โอ้โห
ซึ่งอันนี้คือ
อันนั้นอันนั้นเป็นหลนแฮมนะครับ
ซึ่งแปลกมากแม่ผมไม่เคยได้ยินหรือว่าได้ทานมาก่อนหล่นแฮมอันนี้คือฟิวชั่นอย่างแท้จริง
ต้องบอกคุณผู้ชม เดี๋ยวไม่ได้กีดกันโบ๊ทไม่ให้กินปูนะคะแต่เพราะอะไรบอกคุณผู้ชมไปเลย
อ่าส่วนตัวเองครับผมแพ้ปูเลยทานไม่ได้เลย
นั่นไง
เนี่ยครับก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะมีแพ้ปูแพ้กุ้งอะไรเงี้ยครับก็เลย
ให้คุณแม่ครับ ครับ
มีเมนูขึ้นมาเป็นหลนแฮม
อ๋อมีแบบนี้มาเหมาะกับผมมากๆ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็คนที่แบบว่าแพ้นะครับตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเห็นที่ร้านตกแต่งได้โดดเด่นมาก
ใช่ครับ
แบบว่ามีแรงบันดาลใจอย่างไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วนะครับแต่ก็คืออ่าที่ร้านอาจจะมีทั้งงานศิลปะแล้วก็แบ่งเป็นโซนๆนะครับและโซนหน้าเนี่ยจะเป็นโซนที่นั่งสบายๆโต๊ะไม่ไม่ใหญ่มากสำหรับมาสามท่านสี่ท่านอะไร
ครับผม ครับ ครับ
อืม
เงี้ยครับ
ผม
ก็จะมีโต๊ะที่สามารถวาดรูปเล่นได้อะไรอย่างนี้
โอ
โอ้วาดรูปเล่นได้
ด้วย
้
นะครับ
ด้วย
ก็จะมีโซนโต๊ะโซนนี้ก็จะใหญ่หน่อยนึงเพื่อจะมาครอบครัวหรือว่าโซนด้านในก็จะเป็นโต๊ะค่อนข้างใหญ่
ครับ
เดี๋ยวก่อนคุณกดอันนี้ปูมันจะอยู่ในนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ปูจะเป็นตัวลงมาเลยครับใช่ครับ
แล้วเราต้องดูดเอาเอง อ๋อโอเคเข้าใจเขาแล้วเข้าใจเขาแล้ว
แกะเอาครับ แต่ตัวตัวเนื้อเนื้อ ด้านในจะมีเป็นหมูสับด้วยอยู่แล้วครับ
อ่ามีหมูสับนะฮะแล้วก็กลิ่นปูหอมมากเลย
ครับผม
อื้อหือ
ปูให้อย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวนะฮะ
เป็นไงครับ
อร่อย
ฟินนะครับ อันนี้จะมีความแตกต่างกับหลนปูปกติไงบ้างครับ นอกจากนอกจากปู
จริงๆก็คือตัวผสมกันเนี่ยมีเหมือนกันหมดนะครับแต่ก็คือจะเปลี่ยนเป็นแฮมใส่เข้าไป
อืม
เป็นยังไงลูกโบ๊ท
อร่อยมากครับ <laughs> อร่อยมากๆอร่อยมากเดี๋ยวทานกับผัก
เหรอ อืม
อืม สุดยอดครับ คือ มันกลมกล่อมมากแม่อูมามิมากๆเป็นเป็นหลนที่ปกติ
เหรอ
ถ้าเราทานหลนจะมีปัญหาเรื่องอาจจะหวานไปหรือว่ารสชาติโดดแต่นี่คือกลมกล่อมเข้มข้นมาก
นี่ไงมันอยู่ที่วัตถุดิบสดใหม่ของดีอันนี้ตัวปูนะคะแกะมานี่ปูเป็นแบบ
อร่อยมาก ครับ แน่นๆนะครับแม่
กันเชียงแน่นๆนะคะหลนปูขมิ้นกับปูนะ อือหือ
หืม เห็นแล้วอยากหายแพ้ปูเลยครับ
อืมอันนี้คือเมนูเด็ดที่เป็นเมนู signature เราได้เจอแล้วอย่างที่บอกว่าเออเราได้มาชิมเราก็ต้องได้สูตรเขาอยากได้สูตรเขาอะ
สามารถได้เหรอครับ
เดี๋ยวพาไปทำนั่นเองครับ
โอ้
ใจดีซะด้วยครับผม
ใจดีอะเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำนะคะหลนปูจากขมิ้นกับปูค่ะขอบคุณนะคะ
อืมครับ
ให้เรามาถึงแล้วก็ล้วงสูตรแล้วก็ยังสาธิตการทำให้ดูด้วยว่าหลนปูที่อร่อยของขมิ้นกับปูนั่นน่ะ
ครับ
ทำยังไงแล้วก็อร่อยจังแบบด้วยขั้นตอนไหนบ้าง
ครับผม
ใส่ น้ำสต๊อกก่อนครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ความอร่อยเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้แต่ละร้านสูตรเด็ดน้ำสต๊อกเขาก็จะไม่เหมือนกัน
ใส่กะทิครับ
โอ้ อ๋อนี่เราจะต้องต้มต้องต้มให้แตกมันหรืออะไรยังไงนะฮะ
ใช่ครับก็คือต้องต้องรอให้มันแตกมันกะทิแตกมันแล้วเราก็จะใส่ หมูใส่
ปู
ปูครับ
ดูดี ดูดีมากแล้วกลิ่นดีมากคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ใส่หอมแดงครับ
ใส่หอมแดงครับ
เนี่ยต้องใช้เวลานานกว่านี้ไหมฮะ
จริงๆเอ่อขั้นตอนการทำไม่นานเท่าไหร่ครับถ้าเป็นหลนเต้าเจี้ยวที่ร้านจะนานหน่อยครับก็คือจะต้อง
อ๋อ
prepare ไว้ก่อน
อืม
ครับ พอทุกอย่างเริ่มสุกนะครับก็จะใส่พริกครับอันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยครับว่าจะเอ่อชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
หอมมากอุ้ยมีไข่ไก่ด้วยใส่ไข่ไก่ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับก็คือ
โอ้
พอทุกอย่างสุกเรียบร้อยเนี่ยเอ่อเราจะปิดไฟแล้วก็ใส่ไข่ไก่
เราได้สูตรลับของทางร้านนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอะรายละเอียดเรื่องวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นแต่พวกน้ำสต๊อกหรือรสชาติต่างๆนี่ก็ต้องไปปรุงบ้านใครบ้านมันเนาะ
นี
เสร็จแล้วค่ะ
่
จานนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
สองร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
อ่าราคาสมเหตุสมผลนะเป็นอาหารทะเลด้วยนะคะรสชาติดีแต่อุ้ยกะทิเรายังเหลือเพราะฉะนั้นเราจะมาทำกันอีกหนึ่งเมนูนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเมนูต้มข่าไก่
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ ว้าว
หลายคนบอกว่าอุ้ยต้มข่าไก่พี่กดเล่าให้ฟังหน่อยทำไมว่าต้มข่าไก่สูตรที่ร้านถึงได้ใส่น้ำพริกเผาคะ
จริงๆเอ่อเราจะใส่เพื่อที่ให้มี texture สีที่สวยขึ้นนะครับแล้วก็มีกลิ่นของเอ่อน้ำพริกเผานี่หอมขึ้นครับ
อื ม ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะที่เขาเลือกมานะคะเป็นน้ำพริกเผาแม่ประนอมสูตรต้มยำกระป๋องนี้เลยต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเขาใส่ใจแล้วก็พิถีพิถันในรายละเอียดต่างๆนะคะตั้งแต่การผลิตเลือกวัตถุดิบไปจนถึงการปรุงแต่งรสชาติเพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชั้นยอดให้กับลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองลุยทำกันเลยดีกว่า
เย่เย่เย่
ครับ
เนี่ยฮะปึ้ง
ใส่กะทิกับน้ำสต๊อกไว้กันครับมันเดือดครับ
เดี๋ยวมาพิสูจน์กันถึงความหอมนะคะของน้ำพริกเผาแม่ประนอมสูตรต้มยำ อืมใส่หมดเลยไหมฮะ
ครับใส่หมดเลยครับ
โอ้ว้าว
โอ้มันน่าแซ่บ
ดูดีมากเลยอ่ะ
คราวนี้ก็ใส่น้ำพริกเผาครับ
เพราะต้องบอกว่าน้ำพริกเผาแม่ประนอมสูตรต้มยำเนี่ยนะเป็นแบบวัตถุดิบธรรมชาติไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสนะคะแล้วเขายังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมที่ต้องติดเอาไว้คู่ครัวเลยที่ร้านนี่ท่าทางจะใช้นะคะ
ใช้อยู่หลายตัวอยู่ครับ
เราก็ขอมอบกิฟต์เซตผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยไว้ให้ทางร้านขมิ้นกับปูค่
ครับขอบคุณค
เย
ะ
รับ
่
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว ร้านนี้เนี่ยมีมุมเก๋ๆเยอะมากเลยเนาะ
ครับผม
นี่เราพาคุณคุณผู้ชมเข้ามานั่งมุมข้างในซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วสามารถตั้งโต๊ะยาวได้แล้วก็รองรับใครที่มาเป็นก๊วนใหญ่ๆเนาะและอาหารเขานะคะโอ้โหดูสิ
ครับ นะ น่าทานมาก
ต้องบอกว่าพอชั่นใหญ่มากเลยนะคะจานหนึ่งจานหนึ่งนี่ไม่ธรรมดาแล้วก็ถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่เราได้กินหลนปู
สุดยอด ครับ
เป็น signature หนึ่งอันดับหนึ่งของเขาแล้วนะแต่เมนูตรงหน้านี่ก็ signature ทั้งนั้นเนาะ
ใช่ครับผมว่าไม่แพ้กัน
อันนี้ชื่อก็ดีจานก็อลังการมากราดหน้าสุดสาคร
ครับผม อ่าเป็นราดหน้าทะเลเส้นใหญ่ทอดกรอบ
อุ้ยลูกอยากกินมากเลยคุณผู้ชมบอกว่าน้ำราดหน้าแบบดีมาก
ขออนุญาต นะ นะอื้อหือเสียงดังมาถึงนี่
ราดหน้านี้นะลูกแม่จะบอกว่าคือรสชาติเนี่ย ความกรอบของเส้นเนี่ย
ครับ
กรอบอร่อยแล้วคือกรอบไม่ได้กรอบเป็นแบบเหมือนแบบมีกรอบอย่างนั้นนะคนละอารมณ์อ่ะคือเทคนิคในการทอดของเขาอ่ะเหมือนกับเอาแป้งของการทำแบบโรตีหรืออะไรมาทอดให้มันกรอบมากเลย
อืม
แล้วทานกับคือดูด้วยตาเนี่ยเห็นแล้วล่ะว่าน้ำราดหน้าเนี่ยโง่เฮงดีแล้วรสชาตินี่นัวกำลังดีดีจริงๆอันนี้
สุดยอดอร่อยไม่แพ้กัน
ตัวนี้เขาบอกขายดีอันดับหนึ่งของร้าน
ครับผมเป็น
ซี่โครงหมูอบแล้วอบด้วยเนี่ยเครื่องเทศนะสิบสามชนิด
ครับ
กรามลูกบดขยี้กระดูกหมูได้ดีเพราะเป็นกระดูกหมูอ่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
สิบสามชนิดที่เขาบอกไว้เป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับหอมนัวแล้วก็เนื้อเลยแม่ดูดออกมารุ่ยออกมาจากซี่โครงเลยครับ
คือใช้ลิ้นดุนๆปุ๊บเนื้อนี่ก็แบบออกมาเลยใช่ไหมฮะตรงนี้โอ้โหแกงส้มของเขานี่นะคะ
ใช่
กุ้งแชบ๊วยเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่นะแต่น้ำของเขาคุณผู้ชมขาข้นมาก
ข้นมาก
เขาบอกว่าขนาดว่าเวลาใครมาทานเนี่ยคือเขาให้ชามใหญ่แล้วนะ
ครับ
ทานไม่หมดเนี่ยคือตักกินกุ้งกินผักอะไรต่างๆไปหมดแล้วขอน้ำใส่ถุงกลับบ้านไปกินอีก
ใช่ เพราะอร่อยมาก
อร่อยมากนะคะเอาเอาแต่น้ำไปก็ยังเอาเลย
ๆครับผม
ชามนี้แม่ชอบมากอยากทานมาก
นะ อลังมากแกงส้มชะอมทอด
ชะอมไข่เออ
อ้าวแล้วครับ <laughs> ส้มไข่ถูกแล้ว
ชะอมทอดชะอมไข่ทอดแล้วแต่
อ๋อโอเคครับกุ้งตัวใหญ่มากนะ
กุ้งนี่แบบใหญ่มากแล้วเนื้อแน่น
กุ้งตัวใหญ่มาก
น้ำน้ำแกงส้มนี่เด็ดมากเข้มข้นอืมมันนัวแล้วข้นแล้วก็คือมันมันไม่เหมือนกับแกงส้มทั่วไปที่เราเคยกินนะลูกอืมอยากให้ลูกลองอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงดีอร่อยอร่อยแล้วตัวนี้ลูก
อ่ะโอเค อันนี้เป็นเอ่อหอยเชลล์ครับเป็นหอยเชลล์อบชีสครับแม่แล้วก็จะมีวัตถุดิบเครื่องปรุงของทางร้านรับรองว่าอร่อยนัวๆแน่นอน
สปาเกตตี้กุ้งเขาแล้วมีไข่กุ้งด้วย
เขาบอกว่ากุ้งแบบมีติด burn ติด burn ด้วยอ่ะ
อ่าใช่ใช่ burn burn แบบลิซ่าเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะคะ
ครับผม
ถึงได้บอกว่าที่ร้านนี้เนี่ยมีทั้งอาหารไทยแล้วก็ฟิวชั่นอิตาเลียน
ครับซึ่ง
เป็น Italian food
น่าทานอลังการทุกอย่างอย่างแน่นอน
แล้วบางทีก็จะมีอาหารอีสานแพลมแลบ
แล้วครับ
อืม
อ๋อ อันนี้ครับผม ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเอามาเลยแต่ว่าโอ๊ยพอดีติดรถมาใช่ไม่ใช่ของที่นี่ด้วย
เหรอ เอาเหรอไหนมาดูซิ
<laughs> เป็นของผมเองครับผมของผมกับคุณแม่ใช่ปลาร้าบองคุณย่าครับผม
ปลาร้าบอง อันนี้สูตรของคุณย่าซึ่งคุณย่าดั้งเดิมเนี่ยเป็นชาวจังหวัดอะไรนะคะ
เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์แท้ๆเลยก็ทำปลาร้ามา
ใช่
คุณกดมาอยู่กับเราแล้วบอกพิกัดหน่อยค่ะสิบเอ็ดปีนี่เราอยู่มีสาขานี้สาขาเดียวเลยไหมคะ
ครับ เอ่อเปิดที่เดียวครับเดี๋ยวร้านจะอยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกนะครับเป็นทางเข้ามอรังสิตครับก็คือเข้ามาจากปากซอยเนี่ยก็จะประมาณสองกิโลเมตรถึงร้านอยู่ทางขวามือก่อนถึงมอรังสิตวันธรรมดาจะเปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับถ้าเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเหมือนกันเบอร์โทรที่ร้านนะครับศูนย์
อืม อ๋อ
แปด เก้าครับหก ห้า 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 สองครับ
อ่านะคะครบถ้วนเลย
ครับ
มาสะดวกแล้วก็ช่วงนี้นะคลายล็อกแล้วเราก็มาทานได้นะฮะ
ทานได้ครับ
ครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรจะมาฝากชาวลิ้นติดโปรแล้วบ้างไหมคะ
ก็เป็น voucher นะครับห้าร้อยบาทห้า ห้ารางวัลครับ
ถ้าอยากได้ต้องทำยังไงบ้างครับแม่
หนูไปที่เพจลิ้นติดโปรโกติดดาวของเราเข้าไปนะปุ๊บ
ครับผมอ่า ครับ
แล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในนั้นนะคะว่าจะมีวิธีการอย่างไรถึงจะเป็นผู้พิชิต gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทจากร้านขมิ้นกับปูไปวันนี้ต้องขอบคุณคุณโกดมากๆ
อ่า
ครับ
ค่
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
ะ
บ
อร่อยบรรยากาศดีนะมีความสุขนะลูกนะห่อด้วยได้ไหมคะห่อกลับ
ยินดีครับครับผม
นะเห็นไหม
ลิ้นติดโปรโกติดดาว
ลิ้นติดโปรโกติดดาวเอ๊ะยังไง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 ่
ลิ้นติดโปรโกติด นี มาอันนี้ค่ะสองกระป๋องค่ะอันนี้เคยรู้ไหมคะคุณขาเป็นสายกรุบกรอบต้องชอบคุณท็อปขาวันนี้มาแม่
เขาเรียกว่า
เป็นขนมสายคลีน
ยังไง
เป็นอร่อยบิสกิตปลา
อร่อยบิสกิตปลา
มีสองรส
คุณก้อง
อันนี้รส original ที่คุณหยิบไป
คุณผู้ชมขานี่บอกว่าเป็นบิสกิตดิฉันมองดูหน้าตานี่นะยังกับเป็นแบบเหมือนข้าวเกรียบแต่จริงๆเนื้อข้างในเป็นบิสกิตเหรอ
เออ เออ เป็นเป็นปลาเป็นปลาแล้วแล้วนี่เป็นรสสาหร่ายโนริ
โอ้ ปลาหรือแป้ง
ปลา
ปลายังไงปลาอะไรปลาอะไร
เดี๋ยวโดนตบปลาเป็นปลากระพงอบกรอบนะคะทำจากเนื้อปลากระพงแท้ๆโปรตีนสูงไขมันต่ำนี่คุณท็อปบางคนเนี่ยชอบนั่งดูทีวีดูละครช่องสามดูละครของเราดูรายการทำนี้คุณกินเล่นๆได้เลยเปล่าๆ
ฉันจะบิ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากกินแบบเมนูฉันเองเนี่ยนี่แนะนำ
อ่า
ส้มตำนะคะไม่ต้องใส่แคบหมูเอาบิสกิตปลาเนี่ยมาแล้วก็บิดนิดนึงแล้วก็โรยลงไปกินแทนแคบหมูเพราะว่าแคบหมูอ้วน
เนี่ย
แต่อันนี้ไม่อ้วน
อธิบายดีๆอย่างนี้ก็ได้
อืม
ดิฉันบอกว่าเอ๊ะผสมแป้งแบบบอกจะตบดิฉันคุณผู้ชม <laughs> คุณก็ต้องอธิบายสิคะว่าของคุณเป็นเนื้อปลาล้วนๆ
เป็นปลากระพงนะคะอบกรอบเนื้อปลากระพงแท้ๆโปรตีนสูงไขมันต่ำนะ
อืม
อร่อยกรอบที่สำคัญไม่คาวไม่มันปรุงรสนะคะด้วยเกลือซีอิ๊วขาว
ต้องพิสูจน์
อ่าและไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ผงปรุงรสด้วยที่สำคัญ
ดิฉันชอบผลิตภัณฑ์ของอร่อยตรงนี้คือเขาไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงปรุงรสนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะคุณก้อง
เออ ไม่ใส่สารแต่งสี
นี่ไงทั้งหมดที่เขาแบบว่าคัดสรรมานี่
อ่า ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วย
เออ
เด็กก็ทานได้ผัวก็ทานดีผัวบอกโอ๊ยกินแล้วอร่อย
แต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้านั่งอยู่ตรงนี้ก้องปิยะไม่มีวันเปิดหน้ากากมากินเพราะฉะนั้นดิฉันจะกินให้คุณผู้ชมได้ชมเองนะว่าอร่อยขนาดไหน
ให้คุณกินดูเลยแล้วที่สำคัญนะคะคุณขากรอบ
ไปเชี่ยไกลเดี๋ยวเชื้อติด
กรอบนะคะแบบไม่แข็งค่ะ
แบบไม่แข็ง
ค่ะ
นะคะคุณก้องเคยเจอแข็งกว่านี้แล้วก็โอ้โหเจ็บมาเยอะ
เจ็บ
แต่ครั้งนี้ไม่แข็งแล้วก็อร่อยด้วยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยค่ะ โอ้โหเป็นไงบ้างทานกันแบบดีไหมคะคุณคะอ๋อ
อืม
แล้วก็คุณอยากกินรสแบบว่าเพิ่มความหอมสาหร่ายทะเลนิดนึงก็รสนี้สาหร่ายโนริแกะแกะเนี่ยแกะแกะเลยนะคะ
คุณผู้ชมไม่คาวจริงอย่างที่เขาบอกนะ และความกรอบนี่คุณ
โอ้โหดู
คือการนำส่งเขาเนี่ยเป็นแผ่นกลมแบบนี้เลยนะคะเขาถึงใช้คำว่าบิสกิตเพราะไม่ได้แตกแหลกเหลว
อ่ะ ถูก
ฟังเสียง
เป็นเสียงของบิสกิตที่กรอบนะคะไม่ใช่ฟันแตก ไม่ใช่ฟันแตกค่ะเป็นเสียงบิสกิตที่แตกนะคะ
แล้วอร่อยด้วย
อร่อยไหมคะ
คือรสชาตินี่นะคะคือกำลังดี
อันนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าสองกระปุกนี้นะคะสองปกติในรส original เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทพอเป็นรสสาหร่ายโนริที่ขอเพิ่มสิบบาทไปร้อยเก้าสิบเก้าสองอันนี้นะคะปกติเนี่ยจัดส่งต้องเสียเงินค่าจัดส่งแต่ แต่ แต่
ตกใจเลย
โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ สั่งสองกระปุกนี้สินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ อาย่อยบิสกิตปลาสองกระปุกนี้ขึ้นไปฟรีค่าจัดส่ง
อุ้ยน่ารักเออมีน้ำใจกับแบบผู้บริโภคกับคุณผู้ชมอย่างนี้สิ
ถูกต้องนะคะติดต่อนะคะได้เลยนะคะทางไลน์แอดนะคะมีแอด Sonic Food นะคะหรือว่าโทรที่หมายเลขศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก สาม หก สาม หกโทรเลยนะคะบอกก่อนว่าคุณท็อปการันตีอยู่แล้วตอนนี้นะคะ
ดิฉันไม่ได้กินอะไรที่อร่อยอย่างนี้มานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะบอกว่าถูกจิตมากคือจริงๆแล้วคุณก้องเนี่ยเขาจับแมทช์นะคะว่าเอาบิสกิตเนี้ยซึ่งดูเหมือนเป็นของกินเล่น
อืม อ่ะ
มาทานกับของที่เป็นอาหารหลักก็ได้
ถูกต้อง
ทานเป็นของว่างก็ได้นะคะเพลิดเพลินทั้งครอบครัวค่ะลูกๆกินได้ดีต่อสุขภาพคุณแม่กินดียิ่งกินกับส้มตำนี่มันเลิศ
กินแล้วอร่อยๆนะคะก็อย่าลืมวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ
ทำไมฮะ
บอกกับผู้ชมขามาอีกแล้วนะคะตามคำเรียกร้องนะคะงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญกลับมาแล้วค่ะคราวนี้กลับมาพร้อมๆกันเลยสี่แห่งนะคะคุณท็อปขาแห่งแรกค่ะที่
โอ้
เอ่อ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สองสาขาพร้อมกันค่ะ เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะคะ
อืม
และ สาม พฤศจิกายนถึง แปด พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตค่ะ
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสะดวกสัปดาห์ไหนไปตอนนั้น
ติดต่อกันเลยนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ ตุลาถึง แปด พฤศจิกายน ติดต่อกันเลยไปไปได้เลยนะคะ
คุณก้องเข้ามาปรึกษาดิฉันบอกเธอเธอว่าจะรับไหวไหมอะไรเหรอคือมีเมนูมีเมนูอร่อยมาในงานลิ้นติดโปรแฟร์กว่าพันเมนูโอ้โหใครจะรับไม่ไหวเราเองยังอยากไปเดินเลย
อืม อ่า ไปเดินเลยนะคะ แล้วบอกก่อนนะคะ ไปเดินแล้วซื้อกินกลับบ้านค่ะ
อืม
ให้กินกับที่บ้านนะคะคุณขาอ่า
อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดบอกว่างานลิ้นติดโปรแฟร์นี่นะคะเชื่อได้เลยใครที่เป็นแฟนรายการของเราหรือใครที่เป็นแฟนงานลิ้นติดโปรขอเจอกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ รีบไปดูกันนะคะ คุณท็อปขา
อะไรอีกล่ะ
มีนวัตกรรมอีกไหมคะ
โอ้ดิฉันเหรอแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณคุณมีอาหารดีๆมาดิฉันก็มีของแลกคุณ
อ่ะ มาดูที่อะไร
ตั้งสมาธิ
ตั้งสมาธิพุทโธไหมคะ
จิต ไม่ต้องค่ะทำจิตนิ่งๆสบายๆรับของดีๆเข้าร่างเราแบบนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับเจ้าพ่อตัวจริงเลยนะคะ เจ้าพ่อเรื่องคอลลาเจนนะพี่นึกหน้าใครไม่ออกนอกจากคุณเชนธนา
ถูกต้องนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่แบบว่าเห็นหน้าผมแล้วนึกถึงคอลลาเจนนะ มาพร้อมโปรโมชั่นที่พิเศษที่สุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่กับนี่เลยครับคอลลิจิคอลลาเจนโฉมใหม่นะ วันนี้เนี่ยถือว่าอุดหนุนลูกอุดหนุนหลาน เปิดบิลแล้วกันว่าผมเนี่ย rebrand ใหม่ก็เอาหัวใจไปไว้ในรูปโล่แบบนี้นะครับ เป็นเหมือนว่าเราใส่ใจเข้าไปเป็นเกราะกำบัง ให้ทุกคนมั่นใจในการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ไม่ทำเรียกว่าไม่เสียเวลาแล้วกันนะ ขอชงให้ดูเลย เพราะว่าตัวนี้ครับเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาล ซึ่งล่าสุดนะครับอัปเดตรางวัลนิดนึงไม่ได้เจอกันหลายเดือนนะครับ เราได้ที่หนึ่งเนี่ยในส่วนของ Number One Brand Thailand ยอดนิยมของประเทศไทยเนี่ยสองปีซ้อนจาก Marketeer นะครับ Business Plus นะครับชงแล้วใสไม่ใส่สีเลยได้นวัตกรรมสินค้านะครับแล้วก็ Brand Age นะครับ Thailand Most Admired Brand นะครับและรางวัลล่าสุดนะครับ Super Brand Thailand ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเก็บข้อมูลแล้วส่งข้อมูลกลับไปต่างประเทศ ต่างประเทศกลับส่งถ้วยมาให้เราที่ไทยครับวันนี้สี่รางวัลใหญ่ในกระป๋องเดียวแล้ววันนี้มีผู้ใช้จริงใหม่ด้วย ซึ่งเป็นคนที่ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศคุ้นเคยกับเขาครับชื่อว่าณติ่งนะครับเป็นหนึ่งในนักพากย์ทีมมาดามิตคือณติ่งเนี่ยก็อายุ
ค่ะ
หกสิบ ปีแล้วนะภาพทั้งเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่ว่าจะเปลี่ยนพระเอกไปกี่คนครับฉันชื่อบอนด์เจมส์บอนด์นะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนี่ยก็ยังเป็นณติ่งนะฮะหรือว่าจะเป็นวินดีเซลใน Fast Furious ก็เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ณติ่งเนี่ยหกสิบ ปีแกก็หันมาใส่ใจตัวเองทานอาหารครบห้าหมู่เพราะว่าลูกสาวชื่อน้องทรายกำลังจะแต่งงานจากที่เดินเหินไม่สะดวกครับก็เลยอยากจะควงแขนน้องทรายเนี่ยเข้างานแต่งงานนะครับก็เลยหันมาใส่ใจตัวเองแล้ววันนี้ครับกลับมาครั้งเดียวไม่ทำให้ผิดหวังครับปกติเนี่ยสองกระป๋องเนี่ยก็คือ สองแสน มิลลิกรัม สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เราลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะสองกระป๋องคือซื้อสองแถมสองเนี่ยรายการนี้ก็เต็มพันสายอยู่แล้ววันนี้ให้ไปเลย สามพัน สายครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเราไม่สองแถมสองครับเราสองแถมสี่ไปเลยฮะแล้วสองแถมสี่ไม่พอเอากาน้ำไปต้มกาแฟแล้วโรยคอลลาเจนอีกอันหนึ่งมูลค่า
โอ้ย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ทั้งหมดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ บาทถ้าโทรมาทัน สามพัน สายจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาเลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า แค่พูดไปตอนนี้ครับเหลือแค่หนึ่งนาทียี่สิบแปดวินาทีแล้วนะย้ำเลยว่าวันนี้เป็นครั้งเดียวนะครับที่จะได้สองกระป๋องในปกติพี่ท็อปจำได้ใช่ไหมเวลาเรามาออกรายการสองแถมสองก็เต็มคู่สายใช่ไหมวันนี้ครับพิเศษสุดๆเพราะว่าให้เลยครับเดือนเก้าด้วยแล้วเป็นโอกาสครบรอบแปดปีของอามาโดด้วยครับวันนี้ไม่เอากำไรเลยครับเอาความสุขอยากให้ทุกคนใส่ใจตัวเองอยากให้ทุกคนเอาไปชงเนี่ยแล้วก็ชงแล้วใสไม่ใส่สีแบบนี้ได้โปรตีนด้วยได้คอลลาเจนด้วยไม่มีน้ำตาลด้วยมีวิตามินซีด้วยนะครับวันนี้ย้ำเลยนะครับว่าครึ่งปีเนี่ยหกแสนมิลลิกรัมอ่ะไม่เคยจัดมาก่อนนะครับ
จำได้
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นปกติเนี่ยจะได้ สี่แสนมิลลิกรัม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับวันนี้ตกกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะครับแค่สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองตอนนี้หยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนนะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดเก้าเก้าแล้วนิดนึงนะพี่ท็อปนะนี่ขออนุญาต
นี่นี่นี่
ตัวนี้นะครับเป็นกาน้ำนะครับที่เสียบปลั๊กนาทีกว่าเนี่ยน้ำก็เดือดเลยแล้วหลายคนผมรู้แล้วว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ชงคอลลาเจนของผมเนี่ยกินกับกาแฟดำบ้างกินกับชาอังกฤษชาปารีสบ้างนะครับก็ชงชาแล้วโรยคอลลาเจนไปครับจะได้ไม่ลืมจะได้มีวินัยในการดูแลตัวเองนะครับตอนนี้เหลือแค่สามสิบวินาทีสุดท้ายครับวันนี้สองกระป๋อง
อืม อ่า
สองแสนมิลลิกรัมลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปกติแถมสองแต่วันนี้แถมสี่ไปเลยซื้อสองแถมสี่กินได้ครึ่งปีครับจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมกาน้ำมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ฟรีอีกหนึ่งใบครับโทรมาเลยครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดเก้าเก้า สามารถจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้นะสิ้นเดือนค่อยไปส่งก็ได้ต้นเดือนหน้าก็ได้แต่ว่าตอนนี้เหลือสิบวินาทีที่ทุกคนจะมีโอกาสหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดเลขสี่หลักครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด อามาโดเก้าเก้า วันนี้เอาไปเลย หกแสนมิลลิกรัมกินได้ครึ่งปีกาน้ำอีกหนึ่งอันจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
อุ้ยขอบคุณมากเป็นเกียรติมากๆเลย
นะขอบคุณครับแล้ววันนี้นี่เอามาฝากด้วยครับปกติไม่เคยจัดกระเช้าหกกระป๋องเลย
โอ้โห
วันนี้กระเช้าใหญ่หน่อยนะฮะ
เนื้อเต้นเลยนะเนี่ยรับไปเลยนะคะคอลลาจิคอลลาเจนนะคะนี่ต้องขอบคุณน้องเชนมากๆเลยค่ะ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรานะคะและต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ร้านระเบียงแซบค่ะวันนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยรักมากเลยโอ้ยดีใจมา
<laughs>
กเลย